สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะฮะสเกล1:100 นะครับ Full Mechanic นะครับ Calamity Gundam จาก Mobile Suit Gundam Seed ครับผม จากตัวนี้นะฮะที่ได้เปิดกล่องไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นแผงนะฮะทั้งหมดนะครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็คลิปต่อมานะครับ เป็นคลิป Speed Build นะครับต่อออกมาแล้วหุ่นนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดครบถ้วนนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ ซึ่งผมจะขอรีวิวไปทีละส่วนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวหุ่นของ Calamity Gundam ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับทีละส่วนแล้วก็มาดู องค์ประกอบโดยรวมนะครับ เริ่มกันเลยครับผม องค์ประกอบชิ้นแรกนะครับที่เราจะมาให้ดูกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นโล่นะครับ หรือว่า Kiefer Swy นะครับ ซึ่งตัว part โล่นะครับเขาแยกสีมาให้ครบนะครับ รายละเอียดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นชิ้นไหนบ้างนะครับ ดูได้ที่คลิป Speed Build นะครับ ตัวปืนนะครับ จะสามารถ โยกได้ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้สามารถตัดนะครับ ให้มันเป็น 2 ชิ้นแยกออกจากกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบอลจอยด้านในนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ตัดนะครับ เพื่อที่จะให้เหมือนกับตัวของแผงที่มันมาตั้งแต่ต้นนะครับ องค์ประกอบโดยรวมนะครับเขาจะมีแยกสีมาให้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ฟ้าเทาส้มเหลืองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีแกนจับนะครับอยู่ 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งโยกได้แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นตัวแกนล็อกนะครับ จะหมุนได้นะครับ ตามนี้ แล้วก็อันนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับท่านเพื่อนเห็นนะฮะตรงนี้จะเป็นการตัดเส้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เขามีองค์ประกอบในการตัดเส้นเยอะมากนะครับ และสติกเกอร์นะครับ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ที่เขียนชื่อของตัวเขาเองนะฮะ Kiefer Swy นะครับ แล้วก็จะมีเขียนด้านล่างนะครับว่า Dual นะฮะ Beam Cannon ก็คือตรงนี้ นี่ และนี่ก็คือรูปร่างนะครับของชิ้นโล่นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ต่อมานะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือตัวบาซูก้านะครับ เขาจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่นะครับว่า Todes Block นะฮะ Todes Block นะครับ Plasma Sabot Bazooka ครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่เป็นชิ้นเงาๆนะครับ ตรงนี้ 1 ชิ้นนะครับ ตัวบาซูก้านะครับ จะเป็นองค์ประกอบที่เรียกว่าประกบซ้ายขวานะฮะ เป็นการต่อแบบอย่างง่ายๆ จะมีทั้งหมด 3 ท่อนนะ 1 2 3 นะครับ และไกปืนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไกปืนจะอยู่ที่ด้านหน้าสุดนะฮะ ตัวมือนี้ผมก็ขอติดไว้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ part อาวุธไม่เยอะแล้วก็ action ไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นก็ติดมือไปได้เลย ลำกล้องด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่สามารถเอา part effect มาเล่นได้ มันไม่มีรูเสียบ คือจริงๆผมมี part effect อยู่ก็ ถ้าทาง Bandai เขาทำรูเสียบมาให้มันก็อาจจะเพิ่ม ลูกเล่นให้มันสวยงามกว่านี้ได้นะครับเผอิญว่าทางบันไดไม่ได้ทำตรงนั้นนะ ตรงก้นนะครับก็ประมาณนี้ สติกเกอร์นะครับก็มีอยู่แค่ 3 ชิ้นนะฮะที่จะติดกัน1 2 3 ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับวนรอบนะครับอีก4นี่คือ Todes Block นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ตัดเส้นนะครับ เพราะว่ามันก็ดำๆนะครับ เดี๋ยวตัดเส้นไปมันก็กลืนอยู่ดีนะฮะ มาที่องค์ประกอบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว beam cannon นะครับ จะเป็น 2 กระบอกนะครับ ซึ่งจะติดเป็นแพ็คหลังนะครับของตัวหุ่นนะครับ Calamity Gundam ก็ถ้ามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ เขาก็จะเขียนตรงนี้นะครับ Long Range Beam Cannon นะครับผม อ่านว่าอะไรเนี่ย Struck หรือเปล่า Struck Struck Select อะไรสักอย่างนะฮะ Dual High Energy Long Range Beam Cannon นะครับ มันก็คือตัว Beam Cannon นั่นเองนะครับ 2 กระบอกนะครับ ซึ่งจุดขยับนะฮะ ก็จะมีขึ้นลงนะครับ หมุนนะฮะ อย่างนี้ได้ นี่ ขึ้นลงหมุนนะครับ ขึ้นลงหมุน ตามนี้นะฮะ ทั้งสองกระบอกเลย ขึ้นลงหมุนนะฮะ แล้วก็ตัดเส้นนะครับ ทั้งหมดเลย นี่ ตัดเส้นทั้งหมด คือบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ ถ้าคุณตัดเส้นนะฮะสำหรับตัวผมจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะฮะทั้งหมด ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่การตัดเส้นเนี่ย เป็นอะไรที่เรียกว่าทั้งสนุกและเบื่อไปในตัวได้เลยนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะฮะ รายละเอียดนี่เพียบเลยนะครับ รวมถึงตัวแพ็คด้วยด้านหลัง แพ็คด้านหลังนะครับ ก็จะขยับได้นิดหน่อยนะครับ แต่เสียดายมันไม่ได้แยกชิ้นนะครับ ตรงนี้มา คือถ้าแยกชิ้นมาด้วยนี่ครับ จะแจ๋วมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหุ่นนะฮะว่า องค์ประกอบโดยรวมเป็นยังไงกัน เอาละครับ ก็สำหรับตัวหุ่น Calamity Gundam ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปเปิดกล่องนะครับ ตัวแผง E1 และ E2 ของเขานะครับ ก็จะเขียนว่า เป็น Gat Frame นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวเพื่อนๆเขาน่าจะตามมานะครับ ทั้งForbidden แล้วก็ Rider นะครับ น่าจะตามมาแหละ เพราะเขาอุตส่าห์เขียนขนาดนั้นนะ แล้วก็ตรงนี้มือขอถอดไปก่อนนะครับ เพราะมือมันติดอยู่ที่บาซูก้าเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันนะครับ มือมีลักษณะเดียวคือเป็นมือกำนะครับ แล้วก็จะให้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นสำหรับมือที่ถือปืนนะบาซูก้าอย่างนี้เท่ากับว่ามือนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะฮะตามนี้ ตัวหลังมือก็จะมีมาให้แค่ 2 ชิ้นนะครับ ฉะนั้นมันก็เล่นได้เท่านี้นะครับ วิธีการสับเปลี่ยนก็จะมีเดือยนะครับ ในการติดตรงนี้ไป ตรงชิ้นไหล่มันขยับได้ไม่เยอะนะครับ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ มันขยับได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้มากกว่านี้ ถ้าขยับมากกว่านี้ต้องโยกตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวแขนเนี่ยสามารถแยกชิ้นอย่างนี้นะครับ ขยายออกมาอย่างนี้นะครับ ซ้ายขวา เห็นไหมฮะ ก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็พับเก็บเข้าไปด้านในตามนี้ ส่วนหัวนะครับ ขึ้นลงนะครับ แต่ว่าก้มไม่ได้นะ ก้มไม่ได้เพราะมันติดคาง คางมันยื่นออกมาขนาดนี้เลยนะฮะ คือแบบต้องเรียกว่าก้มไม่ได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะขยับได้ก็เถอะ หมุนซ้ายขวานะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่ แต่ว่าการหมุนได้รอบก็ทำได้แต่ว่าค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่ามันติดดีไซน์ของเขาเองนะฮะ ก็เท่ากับว่าหุ่นตัวนี้นะครับ การหมุนองศามันจะได้ประมาณนี้ ชิ้นตรงไหล่นะครับเป็นชิ้นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับเขาแยกสีมาให้ครบนะฮะ ด้านในนะครับตรงนี้ชิ้นนี้ขยับได้นะครับชิ้นนี้ขยับได้นะฮะแต่ว่า หลังจากที่ผมใส่ไปรอบแรกแล้วถอดมาเพื่อทำการตัดเส้นเนี่ยพอใส่กลับเข้าไปมันค่อนข้างจะหลวมนะฮะอาจจะหลุดได้ง่ายบางทีถ้าเราไปสะกิดเขาบ่อยๆนะฮะ ตรงนี้ขยับได้นะครับ ชิ้นไหล่ด้านบนพวกนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าตัดเส้นติดสติกเกอร์เรียบร้อยสติกเกอร์นี่ผมติดเกินเลยนะเพราะว่ามันมีสติกเกอร์ที่เหลือนะครับบางส่วนที่เป็นพวกข้อความนะครับที่เป็นเกี่ยวกับตัวหุ่นหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ผมก็จะเอามาติดด้วยนะครับเพราะว่าพวกป้ายคำเตือนอะไรต่างๆมันเอาไปใช้ตัวอื่นได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวนี้มันก็เป็นตัวของเขาเองก็รหัสรุ่นมันติดอยู่ตรงนี้นะก็เอามาติดกันเรียบร้อย รวมถึงตรงนี้ด้วยนะสวยงามชิ้นหน้าอกนะครับตรงนี้ก็จะมี part อาวุธนะครับที่อยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับตรงที่หน้าอกนะฮะ ก็ด้านในนะครับแยกชิ้นนะครับมา3ชิ้นนะครับที่เป็นสีดำด้านในสีเหลืองด้านบนนะครับแล้วก็สีเหลืองตรงนี้ครอบโดยรอบแล้วก็ทับไปด้วยชิ้นสีแดงนะครับแล้วก็ทับไปด้วยชิ้นสีฟ้าตรงนี้ต่อนะครับ อ่ะจะมาจุดขยับแขนนะครับหมุนตรงนี้ได้แน่นอนนะครับนี่ แล้วก็ตรงแขน2จังหวะนี่ แขน2จังหวะตามนี้ต่อมาชิ้นหน้าอกนะครับ ก็จะมีแกนนะครับที่เป็นแกนตัว C นะฮะล็อกลงไปนะครับ แล้วก็โยกได้นี่ ด้านในตรงนี้ นี่ ก็จะมีเสียงอยู่ ตอกแตกตอกแตกนะฮะแล้วก็หมุนนะครับหมุนได้แค่นี้นะครับ หมุนได้แค่นี้เลยนะฮะติดดีไซน์ กระโปรงนะครับชิ้นหลังตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะตัดดีไหมนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบพับคู่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นบอลจอยนะครับซึ่งหลุดง่ายนะครับกระโปรงข้างหลุดง่ายกระโปรงหน้าก็หลุดง่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอให้ดูสรีระในการ โยกดีกว่าอันนี้เป็นแกนล็อกตัว C อย่างที่บอกไปถอดออก โอเคครับก็ตรงนี้เป็นช่วงของต้นขากับช่วงติดระหว่างเอวนะครับทีนี้เพื่อที่จะให้เห็นภาพนะครับของกิมมิคที่เขาใส่ให้มานะครับผมก็เลยต้องถอดชิ้นส่วนไปให้ดูประมาณนี้นะครับ เหมือนคุณเอาไปเล่นเองที่บ้านนะครับนี่อย่างนี้เลย นี่ คือเวลาเขามีจุดโยกตรงเนี้ย พวกแกนกระโปรงนะครับทั้งกระโปรงหน้าแล้วก็กระโปรงข้างเนี่ย มันจะหมุน ตามขึ้นไปนี่อย่างนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอล็อกเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนี่อย่างนี้ โยกขึ้นมามันก็จะตาม ถ้าเรากดนี่ ก็คือ มันจะไปทั้งหมดนะครับในส่วนของช่วงตรงนี้แกนขานะครับมันจะเป็นแกนขาชิ้นเดียวนะครับก็คือถ้าเราขยับชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะตามไปทั้งสองเห็นไหมผมขยับแค่ชิ้นเดียวนะ มาตามไปทั้งสอง ถ้าเรากดสุดนะครับมันก็จะสามารถล็อกไม่ให้มันโยกได้นะครับ กดสุดแล้ว ก็คือถ้าเราเพิ่มส่วนสูงของตัวหุ่นใช่ไหมเราก็แค่ดึงมันลงมา ดึงมันลงมา แล้วก็ให้มันล็อกอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนสูงก็จะมีความขยับ 2 อย่างตามนี้ ต่อมาคือจุดขยับขานะครับ แน่นอนครับกระโปรงข้างนะครับ ที่มันจะหลุดง่ายนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดอาจจะช่วงนี้ก็ได้นะ ที่ผมบอกไปนะฮะ ก็เนี่ยไม่ทันไรก็หลุดแล้ว ก็คือสามารถกางได้อย่างนี้นะครับ โดยที่ถ้าติดกระโปรงข้างก็ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าไม่ติดก็โยกขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เตะมาด้านหน้านะครับ เตะมาด้านหลังนะครับ นี่ได้ตามนี้นะครับ เข่านะครับ2จังหวะนะครับ จะมี part ชิ้นโครงนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ เผยให้เห็นออกมานะครับ ตามนี้ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็ ในการขยับนะครับ ตรงกระบังเท้านะครับ ข้อเท้านะครับ ขึ้นลงนะฮะ แล้วก็ขยับ นี่คือจุดขยับของตัวเท้านะครับ ด้านหลังชิ้นนี้นะครับ มัน จริงๆมันก็ขยับได้นิดหน่อยแค่นั้นแหละนะฮะ แล้วก็แกนล็อกขาเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนชิ้นโครงนะฮะด้านใน พวกชิ้นเทาเนี่ยมันเป็นเหมือนชิ้นโครงหมดเลยนะฮะตรงนี้นี่ โอเค เดี๋ยวผมเก็บประกอบนะครับ รวมนะฮะทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันนะครับสำหรับตัวนี้ Calamity Gundam นะครับ โอเคครับ เรามาพูดโดยรวมสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะฮะลายใหม่นะครับ Full Mechanic นะครับในสเกล1:100 ของ Gundam Seed นะครับ Calamity Gundam นะครับ จุดที่หลายๆคนถามว่ามันต่างจาก Reborn 100 ยังไงนะครับ ที่ผมจะตอบให้คุณได้ก็คือมันไม่มี PC นะฮะ Reborn 100 มันยังมี PC อยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับในส่วนของการตัดเส้นเรียกว่าจัดเต็มทุกชิ้นนะฮะย้ำอีกทีนะว่าตัดเต็มทุกชิ้นนะครับ ในเวลาการประกอบก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ส่วนประกอบส่วนใหญ่มันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่ถ้าตัวนี้เป็น Master Grade ล่ะ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ถ้าเป็น Master Grade รายละเอียดมันจะยิบย่อยเยอะมาก ผมเข้าใจเลยราคาที่มันขายตัวนี้ 5,000 เยนนะฮะ ว่าทำไมมันถึงแพงกว่าFreedom นะครับ ทั้งที่อยู่ในซีรีส์เดียวกัน และ Freedom มันเป็น Master Grade ที่ตัวล่าสุดมันเป็น 2.0 ใช่ไหม คือเข้าใจเลย คือถ้าตัวนี้เป็น Master Grade จริงๆ อย่างน้อยตัวนี้ราคาน่าจะแพงกว่านี้อีกนะครับ ก็คงเป็นสเกลตัวหนึ่งที่มันใหญ่มากนะครับ part ชิ้นส่วนเยอะมากนะครับ และรายละเอียดมันยังใส่ได้มากกว่านี้นะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ เรียกว่าได้พอใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าราคานี้ติด decal น้ำมาให้ด้วยนะครับ มันจะมีความคุ้มค่ามากกว่านี้นะครับ ในเรื่องของราคา หลายๆคนนะครับ บอกว่า 5,000 เยนมันยังแพงไป โอเคผมเห็นด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณได้ ลองมาต่อเองนะครับ ได้มาตัดเส้นเองนะฮะ ติดสติกเกอร์เองนะครับ มันคุ้มค่าแล้วนะครับสำหรับในตัวมันของตัวนี้นะครับ แต่ จะมีตัวอื่นๆตามมาหรือเปล่า อันนี้ Calamity Gundam จะเป็นตัววัดครับว่าตัวอื่นๆจะตามพวกมาไหมนะครับ เพราะบอกตรงๆราคายังไงมันก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญ เหมือนตอน Master Grade EX นะครับที่ทำยูนิคอร์นนะฮะในราคา 7,000 กว่าบาทนะครับในสเกล1ต่อ100นะครับซึ่งปัจจุบันMaster Grade EX ตัวที่ 2 ก็ยังไม่มีข่าวออกมานะครับมันเป็นตัววัดส่วนหนึ่งนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะไม่ได้มีปัจจัยอะไรหรือข่าวข้อมูลอะไรมาอ้างอิงหรือว่ายืนยันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของจุดขยับนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นที่มี part ชิ้นส่วนใหญ่ๆนะฮะ ยืนได้เลย ถ้าเป็นมัสถ้าไม่ใช่ดิ ถ้าเป็นรีบอร์น100อ่ะ เข่าหรือขาเนี่ยมันคงอ่อนไปแล้วนะครับ แต่นี้มันยังยืนได้อยู่นะครับ และอย่างที่บอกไปครับ ถ้าตัวนี้คุณได้สัมผัสเองนะฮะตัดเส้นเองต่อเอง คุณจะบอกเลยว่ามันคุ้มค่าของมันแล้ว แต่มันยังไม่คุ้มในสำหรับบางส่วนที่ไม่ได้ให้มา อย่างเช่น ถ้ามี decal น้ำอย่างที่บอกไป มันจะแจ๋วกว่านี้นะครับผม โอเคครับ โดยรวมนะฮะ ส่วนตัวนะฮะถือว่าประทับใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Calamity Gundam นะครับ แต่ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 จะออกมาไหมอันนี้โดยส่วนตัวอีกเช่นเดียวกันนะครับ คิดว่าถ้าตัวแรกกระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะยากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ Full Mechanic 1ต่อ100 Calamity Gundam จาก Mobile Suit Gundam Seed ตัวนี้สามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้าน Gunpla Village นะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม